สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้ดูส้มๆท่านอนของเขา โอ้ย สุดยอดท่านอนเนาะส้มๆ อืม ส้มๆชอบนอนเอาขาขึ้นข้างนึงลงข้างนึง โอ้ย สุดยอด อืม หนูชอบนอนแบบนี้เนาะ ที่นอนมีมานอนเนาะ ชอบนอนท่าแปลกๆ ชมวิวจนหลับเนาะ อืม ส้มส้ม ส้มส้ม ส้มส้มหลับไปละ หนู ยังมาไปนอนนานที่เตียงอ่ะลูก หืม ที่นอนมีมานอนเนาะ ชอบนอนแปลกๆ วันนี้อากาศร้อนตัวเอง ส้มๆจะไปนอนที่หน้าต่าง หน้าต่างมันจะลมเย็นนิดนึงเนาะ อากาศมันร้อน เชียงใหม่นี่ร้อนขนาดวันนี้ ขนาดบอดึกปอนนี้สามทุ่มกว่าแล้วยังร้อนอยู่เนี่ย โอ้ย ส้มส้ม ส้มส้มจะชอบนอนในห้องน้ำ อ่างห้องน้ำ พื้นห้องน้ำ อ่าหนูตื่นละ หนูตื่นแล้วค่ะ นั่นนั่นนั่น อืม ชมวิวลูก หนูชมวิว นั่งหน้าต่างมันจะได้ลมเย็นดีเนาะ โอ้ ไอ้แบงก์ก็ไปแอวละ มีบุญมีโชคจับเข้ากรงละ ทั้งแบงค์มาได้อยู่ในกรงไปแอวนู่น มีโชคจะอ่า มีโชคนี่ตอนค่ำ กับมีบุญตอนค่ำๆนี่ก็จะเอาข้าวฮื้อแล้วก็ลวดจับเข้ากรงเลย มาฮื้อออกห้องแล้ว ถ้าออกห้องแล้วมีบุญนี่ก็จะไปเลยนู่น กลับมาอีกพรุ่งนี้เนาะ จะมาเข้าห้องเลย เลยต้องจับเข้ากรง แต่ส้มๆนี่แอวแป๊บๆเดี๋ยวก็เข้าห้องมาละ จะแอวมานานเนาะ ส้มๆเป็นแมวเด็กอยู่ นี่ หนูนั่ง ส้มๆ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ นอนหลับฝันดีกันนะคะ